ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับกับ map ที่มีชื่อว่า FARMSTEAD นะ ตอนนี้เราก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาเล่นพร้อมกันเลยครับ อันนี้คือแท่งไม้โอ๊กนะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ เก็บหรอ มันให้เก็บใช่ไหมโอเคนะ การปลูกก็คือ เดี๋ยวนะ10พื้นที่เพาะปลูก อ๋อ ก็คือสามารถปลูกได้10หลุมนั่นเอง แล้วเราต้องทำอะไรวะตอนนี้ ต้องตัดไม้ใช่ไหมการเพาะปลูก อ๋อเดี๋ยวขอเก็บไม้ก่อน มันให้เรามาปลูกตรงนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ แต่เราเริ่มก่อนดีกว่าครับ อ๋อหลุมแรกครับ หลุมแรก แล้วก็ให้เราทำอะไร อันนี้คือหลุมสองเหรอ เดี๋ยวนะเราลองเพาะปลูกกันดีกว่าครับเพาะปลูก อ๋อ มันให้เราขุดแบบนี้ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ขุดก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเราทำให้มันครบครับ มาทำแปลงก่อนทำแปลงก่อน ก็คือทำให้มันครบภารกิจที่เขา วางไว้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ปลูกเลยครับ1หลุม2หลุม ปลูกไปให้ครบ10นะ เราสามารถเดินเหยียบได้เลยนะครับตรงนี้ โอ้วิวสวยนะ เนี่ย1เมตรอันนี้คือต้องการน้ำแล้วนะ รดน้ำก่อนครับ ถ้าเรารดน้ำไปแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะพื้นดิน ง่ายๆเลยเหมือนเกมปลูกผักทั่วไปเลยเพื่อนๆน้ำหมดมันให้เรามาเอาตรงนี้นะ อ๋อเข้าใจเข้าใจเนี่ยมันมีขีดบอกอยู่นะว่าลดได้อีกกี่ครั้งนะ แล้วก็เราเก็บเกี่ยวได้เลยทีนี้ ทำฟาร์มครับเพื่อนๆโอ้โห คิดถึงสมัยเด็กนะที่ผมเล่น แล้วลึกแล้วคือเกมนั้นมันใช้โปรแกรมอันนี้ได้ด้วยวะ โปรนะโปรใช้ได้ด้วยขนาดเกมปลูกผักยังใช้โปรอ่ะคิดดูเลย เมื่อก่อนนะ มาครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองแล้วนะเราสามารถที่จะพูดคุยได้ด้วย สวัสดี G45 ฉันมาเพื่อขาย อ๋อ ถ้าเราจะขายของเราต้องเข้ามาในเมืองแล้วก็มาขายเองเว้ย ได้50เหรียญแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์เหรอหรือว่าอะไร โอเคครับ ขายข้าวสาลีเสร็จแล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ต่อนะ ที่เดิมเลยเมล็ดพันธุ์ อ๋อเดี๋ยวเราเอาอะไรดีวะ อันนี้6เหรียญเหรอ ถ้าเราซื้อเป็นข้าวโพดดีไหม แต่เราซื้อข้าวโพดดีกว่านะ 5หลุมครับ5หลุม เสร็จแล้วเราก็จะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเอาไปไว้ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เราเอา ของที่เราซื้อไปไว้ไหนวะ อยากจะซื้อปุ๋ยดีไหม ต้องเวลาสั้นๆ อ๋อ นี่คือผู้ ช่วงเวลาสั้นๆ นี่คือพืชที่สามารถปลูกได้ในเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้เลย ไว โคตรไว พูดคุยก่อน เอ้ย สหาย พร้อมออกเรือยังอะ รับฉันกลับบ้านทีปะ ตอนนี้ก็สามารถสร้างอะไรได้แล้ว ร้านค้า ตอนนี้มีเพชร5เพชรเหรอ อ๋อ เราสามารถสร้างสิ่งนี้ได้ไหม เก็บเงินสร้างได้นะ ว่าเราจะสร้างอะไรดีวะ อันนี้คือรั้วลวดหนาม เส้นทางไม้กระดาน ทางฟางไม้อะ เอาหินดิ เออ เดี๋ยวนะ การตกแต่ง คลิกตรงนี้ครับ อ๋อหมดแล้วนี่ว่า อ๋อเราสามารถย้ายมันได้ด้วยนะ เออ เราสามารถย้ายได้ครับ อ๋อ โอเค เข้าใจ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่เราลองวางบนพื้นอีกนิดนึงนะ ถ้าเราจะเลื่อนเราต้องเลื่อนยังไง อ๋อ คลิกไว้ครับ คลิกค้างไว้นะ เออ เข้าใจแล้วเพื่อน คลิกค้างไว้ เออ อ๋อ มันตกแต่งแบบนี้ได้ว่า ก็ดีเลยนะสิ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะ แต่เราสามารถเลื่อนของที่มันมีอยู่เดิมๆได้นะครับ ตรงนี้ผมจะพอแค่นี้แล้วนะ ก็กดออกได้เลย แล้วเราก็จะมาปลูกฟาร์มของเราต่อครับ เพื่อนๆ เนี่ยเลยนะ หว่านลงไป แล้วก็รดน้ำไป 1 step อ๋อ มันลดอยู่แล้วนี่หว่า แล้วเราลดตรงนี้เพิ่มก็ได้ แล้วก็เก็บเกี่ยว เก็บเพชร อ๋อ เราสามารถท่องเที่ยวแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปเรือก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเรือก็ได้นะ กดตรงที่ท่องเที่ยวได้เลย ร้านค้ามีอะไรบ้างขาย ไอเทม เขียน อ๋อ อันนี้เป็นร้านค้าที่ต้องเติมเงินนะครับ ถ้าเราจะสร้าง อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ ก็หาเงินมาสร้างนั่นเองนั่นแหละ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำได้ เก็บได้เกี่ยวได้ พูดผิด แต่เราต้องเข้าไปเมืองแล้วก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกอีก ป่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วย เปิดก็ห้าเพชรเหรอ ได้หมาว่ะธรรมดา ถ้าเราเอาแบบไม่ธรรมดาเราจะได้อะไรไหม 25 เพชรเลยนะ ตอนนี้เรามี 30 เพชร เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน 30 เพชร ลองเปิดดูดิ เนี่ย โอ้ ได้อะไรมาวะ ได้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เหมือนปลาหมอผสม หมูแล้วก็ผสมวัวผสมแกะ เดี๋ยวผมขอซื้อก่อนเมล็ดพันธุ์นะ อ๋อ อันนี้คือเราซื้อไว้แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ได้เลย ดีเว้ย ไม่ต้องซื้ออีกนะ แต่ไหนๆมาแล้วก็ซื้อดีกว่า <laughs> ลองดูเมล็ดนี้ครับ ซื้อไปจนเงินหมดเลยนะ เราสามารถเอาอะไรออกได้บ้างวะ ขวาน อ๋อ มันสามารถ เดี๋ยวเราลองไปตัดต้นไม้กันดีกว่าครับ ท่องเที่ยว กลับไปที่บ้านครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวดีกว่านะ เนี่ย เราได้ข้าวแล้วเอาไว้ขายได้นะ ปลูกข้าวโพดต่อครับ เนี่ยเลย ต้องช้าๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรานานมันก็จะไม่สามารถที่จะ ปลูกได้นะ แล้วก็มี <laughs> สัตว์เลี้ยงด้วย มันช่วยอะไร น่าจะ เดี๋ยวคลิกดูไม่ได้เหรอ มันช่วยอะไร ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ มันน่าจะช่วยเพิ่มเงินเพิ่ม EXP นั่นแหละ แต่เราลอง ตัดไม้ดีไหม อ๋อ ตัดไม้เราก็จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มครับ ก็ดีนะ น่าสนุกดี เก็บเห็ดได้ด้วย เราเอาไปทำอะไรได้วะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขุดมาเราได้ไม้ละ แล้วตรงนี้มีแร่ด้วยนะเพื่อนๆ ใช่ไหม เราต้องใช้อีเตอร์ขุดนะ อ๋อ ผมต้องมีอีเตอร์ระดับสูงขึ้นไป มีสมุนไพร มีดอกไม้อะไรให้เก็บด้วย น่าสนุกนะ เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ด มีสะพาน ตรงนี้เราสามารถดูของคนอื่นได้ไหม เนี่ยครับ โอ้ สร้างไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของเราหมดเลย ตรงนี้ก็น่าจะมีทางไปนะครับ แต่เขาน่าจะยังเรียกคืนคืออะไรวะ ปลดล็อกภูมิภาคที่ราบ ต้องเสีย 10,000 ก็น่าจะเป็นการรีเซ็ตใหม่นะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเราสามารถเอาเห็ดมาปลูกได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราลองก่อน เห็ดสีน้ำเงินน่าจะต้องเป็นโรงเพาะเนาะ ตรงนี้คือห้องน้ำเหรอ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่ะ เก็บน้ำ เก็บน้ำ เดี๋ยวเราลองเอาข้าวโพดไปขายดีกว่านะ สักครู่นะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าเงินมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ขายข้าวโพด แต่ในระหว่างที่รอเราก็เดินเก็บเห็ดกันก่อนนะ อันนี้คือท่อนไม้ เก็บสมุนไพรดอกไม้สีเหลือง เนี่ยครับ การหาอาหารของเรา เฮ้ย มีโต๊ะด้วยนะให้นั่งด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กระเป๋าสะพายหลัง อ๋อ เราสามารถเก็บของพวกนี้ใส่กระเป๋าสะพายหลังได้ด้วย แจ่มแมวเลยแบบเนี้ย ไป ฟาร์มของผมมันวิบวับ <laughs> ใจเย็นๆนะ ปลูกของ ถ้าในชีวิตจริงโตเร็วแบบนี้ผมรวยเลยนะ ผมชอบปลูกอยู่แล้วไง เดี๋ยวเราต้องไปหาเงินมาซื้อปุ๋ยนะครับ ถ้าเราเสีย Robux เราก็จะได้เดินเกมเร็ว ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอให้มันเช้าครับเพื่อนๆ ข้าวโพดเอาอันนี้เคียว เราสามารถใช้อะไรเก็บข้าวโพดได้วะ อันนี้ไม้โอ๊ก12 ชิ้นสามารถเอาไปใช้ทำสิ่งประดิษฐ์ของได้นะ เราจะประดิษฐ์อะไรดีวะเอาสะพายหลังจะสร้างโครงสร้างการทำงาน อ๋อต้องซื้อสิ่ง โค้ดการซื้อขาย ต้องซื้ออันนี้มาก่อนเหรอ เอาตรงนี้เลยแล้วกันเพื่อน มันคืออะไรผมไม่รู้นะ F แก้ไข การเพิ่มอะไรวะ ไม่รู้แฮะ ปรับระดับเสียง มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มาละโตละ เมื่อไหร่ข้าวโพดจะเก็บเกี่ยวได้วะ เอาเก็บเกี่ยวได้นานแล้วนี่หว่า ไปขายในเมืองกันดีกว่าครับ ไป มาลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่ ขายเลย ฉันมาเพื่อขาย ข้าวโพด ขาย เอาขายไม่ได้ ผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้ว ดีแล้ว ราคาขาย8 เหรียญ อ๋อ ชิ้นละ8 เหรียญ เนี่ยครับ เอาดึงมาใส่นี่แล้วก็ขายนะ เก็บไว้สักนิดนึงก็แล้วกัน เราสามารถปลูกดอกไม้สีเหลืองได้ ราคามันเท่าไหร่ เห็ดก็เก็บมาขายได้นะ ดีเว้ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เกมนี้สนุกนะ